กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมและคลิปนี้นะฮะเราอยู่กับแชงขาวเทวาอาสันทมินอีกแล้วนะครับผมคือคลิปนี้น้องชายขอเข้ามานะฮะบอกว่าลองเอาไปตบร้อยผมดูหน่อยได้ไหมพี่นะซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะมันตบยากแหละอะไรเงี้ยนะผมก็เล่นมานะเฮ้ยมันตบง่ายอยู่นะคือรอมันแพ้ตัดเลือดหนักไงถ้าเราตัดเลือดมันได้นะครับผมแล้วเรามีฮาคิเราตบมันได้นะคือโอ้โห passive เราชนะมันแน่นอนที่พูดมาเนี่ยคือโอ้โหพี่ต้อมันเก่งขนาดไหนพี่ไม่นะครับผมเพราะว่ามันไร้ประโยชน์ไปแล้วนะฮะเพราะว่าแชงขาวเนี่ยคือตอนนี้มันดึงธงไม่ได้เว้ยมันฆ่าสายโล่ก็ลำบากนึกออกมามันจะฆ่าเซตเทอร์มันต้องรอ instant น่ะมันยากเกินนะฮะแต่ถ้ากับรอตัวเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่ามันชนะขาดอยู่นะครับผมเหรียญที่ผมใช้ดึงธงไวนะฮะซึ่งยุคนี้ไม่ค่อยได้ดึงธงหรอกนะครับผมสำหรับสามบิ๊กมัมมันนี่แท็กเยอะมากนะเออลองไปใช้กันดูนะครับผมแล้วเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบแชงอย่างเงี้ยไม่มีแชงใช่ปะอยากเริ่มต้นสวยๆเนี่ยสวิรัตเท่านั้นเลยนะครับผมลองไปใช้บริการกันได้นะครับผมซับที่ใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเน้น damage ตบลอไปเลยดีกว่านะครับผมคลิปนี้บอกเลยสนุกแน่นอนคือลอมันเยอะไงเราไปไล่กระทืบแม่งเลยนะครับผมเออบอกเลยสนุกมากนะครับเดี๋ยวดู gameplay กันเลยนะครับโอเคครับมาอยู่กับ gameplay ของแชงขาวกันบ้างนะฮะตัวนี้ผมไม่ได้ค่อยได้หยิบมาเล่นนะครับผมนะที่บอกแล้วโตนตก meta ไปหน่อยนะครับแต่ว่าลอมันเยอะไงหยิบลอไปเอ้ยหยิบแชงไปตบลอนี่สี่จักรพรรดิไอ้น้องอืมโอเคโอ้ชุดเหมือนกันเลยเว้ยแม่ใจตรงกันขนาดนั้นเลยเหรออืมแชงเขียวโลมลันสวยเอาดิโอ้อืมอืมตีโคตรแรงเลยจอร์จมินไปไหนล่ะจ๊ะยึดนะยึดนะยึดนะเออเรียบร้อยว่าจะขัดตึงธงโอ้โหผมล้มว่ะเดี๋ยวเราตัดเลือดก่อนเออวิธีการตัดเลือดก่อนไม่แรงแต่โดนอ่ะอืมเรียบร้อยตายหนึ่ง instant แม่งเลยถ้าเขาไม่ shamble เนี่ยยังไงเราดึงเสร็จแน่นอนนะเรียบร้อยแทงไปได้ <laughs> ดาบเบี้ยวดาบเบี้ยวไงอืมโอ้ระวังลุงแสงนิดนึง เฮ้ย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 ยังไงอืมเรียบร้อยโดย instant โอ้โหจบแล้วอ่ะ <laughs> กำลังมันโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ เอาละครับมา gameplay ต่อไปนะฮะโอ้โหตอนนี้เจอรอบางตากดไม่เจอนะครับผมอืมกดไม่เจอไม่ค่อยมันเท่าไหร่อืมโอเคเอาฮาคิก่อนต้องยึดธงก่อน อุ้ยดอทมินหนีออกมา อืมไม่ตัดเลือดสวนไปที อ๋ออ๋ออ๋อไม่ดีละ เอาปะโถเอ้ยล้ม ที่ผมบักดอทนะ นี่ เคาน์เตอร์ทำไม เรียบร้อย อืมสวย ปูเป็นไรวะวะ อย่าปูโอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง ห้าศูนย์นะปู ห้าศูนย์นะปูไปแล้วโว้ย อยู่กับผีอะไรละปาทมิน เทวาอาสัน นี่ขอแอคนิดนึง ตบรอแป๊บ แสงแสงอุ้ย เรียบร้อยได้อินแตน โอ้โหนี่กะไม่เข้าเลยว่ะ สวย ไหนไอ้รอมอยู่ไหน เออ โอ้โหเรียบร้อยอินแตนกลาง <laughs> ผมตกใจเลยเว้ย โดยอินแตนนะ ไหนรออยู่ไหนอุ้ยรอใกล้ตายแล้ว ลูมทำไม ลูมทำไมเรียบร้อยนะเจอหลอยไปดิ skill มาเร็วนะครับผม อืมโอ้โหจะต่อยแซตเทิลตีแซตเทิลไม่เข้านะโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะ เอาละครับมาเปลี่ยนด่านกันบ้างนะคือผมไปเล่นมาหลายตาอยู่นะครับผมรู้สึกเฮ้ยเออบางจังหวะมันเล่นง่ายเหมือนกันนะอืมนะครับผมแต่ต้องเจอรอเยอะๆนะฮะถ้าเจอรอแบบ แบบไม่เจอเลยอย่างเงี้ยยากยอมรับว่าเล่นยากมันดึงธงไม่ได้ อือหือคมๆ ได้ ได้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น เนอเรียบร้อยโดยอินแตน อืมเราเป็นอมตะนะ skill โอ้โห สมีฮาคิฉันไม่กลัวหรอก อืม โอ้ รีสอร์ทมาแล้ว นี่ไง เรียบร้อยครับผมแม่รอผมรีกับ skill ปาดทมินตัดเลือด ถอยก่อน เอ๊ะยุคนี้มันดึงตรงไม่ได้เลยนะมันไปใส่วิ่งมันไปใส่หมัดเถอะแจ้ง ร่างใหม่นี่ควรจะเป็นหมัดแล้วนะ โอ้โหอินแต่นี่ครับ พี่ดึงเองพี่ดึงเองอืมขอได้ดึงทีนะ ดึงเร็วนะเพื่อนยืนไม่ใช่หรอก อืมเรียบร้อย โอ้ยหาที่สังเกตจัด ไปมารอ โดนตัดเลือดไปอีกอ้าวสวยดิอย่างงี้เคาน์เตอร์ทำไม เฮ้อโคตรแรงกันเมื่อกี้ เออเออ อืมเก็บอีกหนึ่งมาเลือดน้อยไง เฮ้ยโคตรมันเลยว่ะ คุมะหลบนะฮะหลบทำไม หลบทำไม อืมก็ ไม่อยู่ดีกว่าฮาคิไม่มี ป่าไปที่โอ้โหไม่โดนนะครับเขาล้ม โอ้ skill ไม่มีวะ เนี่ยถ้าเจอรอเจออะไรเล่นสนุกอยู่นะจริงๆมันชนะคุมะได้ด้วยนะเว้ยถ้าแบบเล่นรักษาระยะรอ skill นิดนึงนะแต่ว่าธงมันจะไม่ได้ดึงเลยนะตัวนี้ดึงไม่ได้นะดึงยาก ขอแจมนะโอ้โหผมรอ skill เข้าไปแทงแทงลอยตาโอเคครับไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับนนช็อปเปิดให้บริการแล้วนะครับผมไม่ว่าเกมพิสดับเบิลยูเจนบีเว็บโซมีครบวงจรแน่นอนนะครับ โอเคครับอยู่ในด่านเดโรซ่านะครับตอนนี้แพ้ลุงแสงตัวเดียวนอกนั้นได้หมด ยึดชมิน โอ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรทำไมปาดเลยนี่โอ้โหรอโดนเกือบตาย มันลุงแสงว่ะผมสู้ไม่ได้นะ เดี๋ยวไปตบรอก่อน <laughs> ไม่เด้งเลือดไม่เด้งเลือดจบ สวยดิเรียบร้อย เห็นไหมความโกงนะมันชนะขาดอยู่นะครับผมโดนแชง ดึงเสร็จแล้วก็ได้ฮาคิ ห้าศูนย์นะบอกก่อน ปาดไปทีนึงโดนตัดเลือดปะวะ instant kill อุ้ยมันวับ อ้าวพี่โดนตัดเลือดเองครับ โอ้ อยู่ดีก็โดนตัดเลือดเลยวะ ถอยมา ไหนโอ้ลุงแสงนี่เหรอลุงแสงผมสู้ไม่ไหววะ อืมปาดทะลุกำแพงหมดอะ โอเคลุงแสงให้เพื่อนเรา ดอทมินอ่าลุจิ ลุจินี่ของชอบเลยบอกเลย สวยเรียบร้อยครับตาย damage ผมแรงไม่ต้อง instant อะ ดึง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 เออห้าศูนย์แต่ตรงบ้านโดนรอ อืม จิ ตาย อุ้ยโดนแชมเบอร์ <laughs> อะไรคุณซัน ใครมารออูรอเยอะนะฮะ อูไม่มี skill อ่ะ เอาอุ้ยดอได้ดอได้ดอจังหวะสองนะ อืมมาดิรอรอเหรอหา เอาไปแชมเบอร์ โอ้มันคือรอเยอะเนี่ยบางทีมันไม่ห้าศูนย์นะ ทีเนี้ยเราไม่มีฮาคิแล้ว เฮ้ย ไอ้คุณซันสวัสดีทำอะไรเออสวยโอ้คุณซันโดนอีแตนน่าเกลียดจัด เคาน์เตอร์ผมวิ่งจนเมื่อยเลยนะ อ๋ออ๋อ ผมวิ่งจนเหนื่อยอ่ะ ด่าแม่ก็เป็นวงกลมด้วยนะประเด็น มาเด้มาตรงนี้ดิรอมาดิ สวยครับรอมา เรียบร้อยโดนแทง สวยตายไหมตายไหมมอบมอบ เลือดน้อยโดนอินแตน อ้าวแทงใครวะเนี่ย โอ้ยมึนหัวมั้งใช่ ขออภัยคนดูมึนหัวไปวะอย่างนี้โอเคครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกด เอ่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยผมหมายกินหน้าขอตัวลาไปก่อน เหนื่อยนะสวัสดีครับ